คนต่อไปครับ
ผู้หญิงจะรู้สึกหงุดหงิดในช่วงมีรอบเดือนเพราะเหตุใดครับ
น้องๆจะต้องรู้ว่าช่วงใกล้จะมีรอบเดือนผู้หญิงเนี่ยเป็นช่วงที่มันมีฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลถูกไหมครับผู้หญิงก็จะมีการตกไข่ใช่ไหมพอหลังจากตกไข่แล้วจะมีฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนว่างั้นแล้วกันถ้าเกิดไม่มีการตั้งท้องไอฮอร์โมนสองตัวมันต้องตกไหมระดับมันตกปุ๊บมันก็จะมีเลือดประจำเดือนออกมาทีนี้ไอ้ช่วงที่ฮอร์โมนตกเนี่ยจะเกิดอาการปวดหัวเครียดหงุดหงิดฉุนเฉียวใจน้อยปวดท้องคือเกิดอาการเพี้ยนต่างๆนานาว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับซึ่งภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า พี เอ็ม เอส ภาษาไทยผมแปลง่ายๆสั้นๆเพี้ยนประจำเดือน อยู่ดีๆก็เปลี่ยนจากนางฟ้ากลายเป็นนางมารร้ายดื้อๆนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆผู้หญิงยังต้องจำไว้ครับและน้องๆผู้ชายจะต้องดูไว้ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ดูแน่ดูถึงยายเลยก่อนจะไงเช็คแม่ให้เรียบร้อยว่าแม่มีอาการวัยทองจัดไหม ถ้าแม่มีอาการวัยทองเยอะลูกสาวก็จะมีอาการเพี้ยนประจำเดือนเยอะไหมครับ เยอะครับ เยอะครับเพราะว่ามันอาการเดียวกันแหละ เราที่เป็นผู้หญิงต้องจำไว้ว่าถ้าเกิดเราการเพี้ยนเพี้ยนที่ปวดหัวหงุดหงิดเวลามีประจำเดือนเนี่ยให้บอกผู้ชายที่เป็นแฟนเรานะรักฉันจริงป่ะ ถ้ารักฉันจริงจำไว้นะตอนนี้ฉันเพี้ยนเดือนละหน ถ้ายังรักฉันและอยู่กับฉันต่อไปจนกระทั่งฉันเข้าวัยทองเนี่ยฉันจะเพี้ยนวันละหลายหน โอเค นะครับมันคำตอบก็คือเป็นเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าหน้านะไอตอนใกล้ๆมีเมนนะหลบๆไปซะ